เดี๋ยวผมจะสอยมะละกอลูกนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมา มาแล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วโอ้ย มะละกอมันลูกใหญ่นะครับอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับมะละกอ หนึ่งลูกนะครับ ใช้ได้จริงนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องสอยมะละกอนะครับอย่างง่ายๆทำ diy นะครับ ทำกับไม้ไผ่นะครับแล้วก็ผ่าแล้วก็ผูกเชือกอย่างนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป ดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาตัดไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำ ที่สอยมะละกอนะครับโดยทำจากไม้ไผ่นะครับขั้นแรกผมก็จะตัดไม้ไผ่ ลำขนาดนี้นะครับแล้วก็ ผ่าให้เป็นซี่อย่างนี้นะครับ จนถึงข้อนี้นะครับจนถึงข้อนี้ นี่ผมผ่าออกมาแล้วนะครับ เมื่อผ่าออกมาแล้วนะครับผมก็จะใส่ ไม้ไผ่อีกลำหนึ่งนะครับเข้าไปนี้นะครับให้มันเปิดออกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้สุดนี้นะครับมันก็จะ บานออกอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่มะละกอเข้าไปนะครับมันก็จะ จุเต็มลูกพอดีนะครับและผมจะใช้เชือกมัดตรงนี้ให้แน่นอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ diy โดย ทำจากไม้ไผ่นะครับ ไว้ เก็บ มะละกอนะครับก็ใช้ประมาณนี้ด้ามยาวประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ มัดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมะละกอมันต้นสูงนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปถึงได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นเครื่องสอยมะละกอนะครับ diy ทำง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับ มะละกอแขกดำนะครับ ก็อยู่สูงนะครับ ถ้าเรา ขึ้นไปนะครับ ต้นก็จะหักนะครับอันนี้ต้นหักแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราสอยกับไม้นะครับ มันก็จะมีรอยนะครับ แล้วก็มะละกอจะ ช้ำได้นะครับ แล้วก็จะมีบาดแผลนะครับ ไม่สวยนะครับ ผมก็เลย ทำเครื่องสอยมะละกออย่างง่ายๆนะครับ เรามาดูวิธีการทดลองใช้กันนะครับ ก็จะสวมไปในมะละกอนะครับ อย่างนี้นะครับอ่านี่ก็สวมไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกด้านบนนี่ลูกโตแล้วนะครับ อันนี้มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ก็อยู่สูงเหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้มือเอื้อมนะครับ ด้านนี้ก็ปลูกมะละกอไว้หลายต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอยมะละกอลูกนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บมา มาแล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วโอ้ มะละกอมันลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับมะละกอ หนึ่งลูกนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ถุงพลาสติกอย่างนี้หรือว่ากระดาษก็ได้นะครับห่อเอาไว้นะครับ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวมะละกอบาดกับ ไม้ไผ่อย่างนี้นะครับนี่ก็หุ้มเอาไว้นะครับมะละกอก็ ผิวก็จะสวยนะครับ นี่นะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับมะละกอก็จะไม่มี รอยนะครับอย่างนี้นะครับไม่หล่นช้ำนะครับ เราก็ใช้เครื่องสอยของเราอันนี้นะครับ นี่เพื่อนๆก็เอาไปทำกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูและชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ diy ไม้สอยมะละกอนะครับ นี่นะครับสอยออกมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ